อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ยูเว่ทีมล่าสุดคอนเฟิร์มคลับเวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบห้า ยูเวนตุสได้รับการยืนยันเข้าร่วมศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อย ภายหลังจากการตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนส์ลีกของนาโปลี ยูเวนตุสกลายเป็นสโมสรที่ ยี่สิบเอ็ด ที่รับการยืนยันเข้าร่วมศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือชิงแชมป์สโมสรโลกที่ปรับเปลี่ยนรูปโฉมใหม่ เพิ่มจำนวนทีมเป็น สามสิบสอง สโมสรจาก หก ทวีป ซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า เป็นครั้งแรก แม้ยูเวนตุสประสบปัญหาทางการเงินจะถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันฟุตบอลยุโรปทุกรายการเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็มีคะแนนมากพอที่จะเป็นหนึ่งในสองสโมสรจากอิตาลีร่วมกับอินเตอร์มิลานที่จะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่อเมริการะหว่างที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ทั้งนี้เป็นเพราะการตกรอบ สิบหก ทีมแชมเปี้ยนส์ลีกของนาโปลี ทำให้ไม่สามารถไล่คะแนนทัน แม้ประธานสโมสร เอเรดิโอ เรลาเรนติส ยังคงมีความพยายามที่จะใช้ช่องทางกฎหมายเพื่อที่จะเขี่ยยูเวนตุสออกไปให้พ้นทางแต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผล สำหรับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเวอร์ชันใหม่เต็มไปด้วยเสียงวิจารณ์จากหลายสโมสรและหลายสมาคมฟุตบอลของประเทศ เมื่อพิจารณาจากตารางการแข่งขันที่อยู่ในช่วงพักฤดูกาลและมีการกล่าวหาว่าฟีฟ่าเห็นความสำคัญของเงินมากกว่าสภาพร่างกายของนักฟุตบอล ลาซิโอยืนยันการลาออกจากตำแหน่งเทรนเนอร์ของซารี่อย่างเป็นทางการแล้วหลังผลงานของทีมน่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ เว็บไซต์ของลาซิโอประกาศเมื่อช่วงเช้าวันพุธยืนยันการลาออกจากตำแหน่งเทรนเนอร์ของมาริโซ ซารี่รวมถึงมอบหมายให้โจวานนี่ มาตุเซโลที่เป็นผู้ช่วยก้าวขึ้นมาคุมทีมชั่วคราวในช่วงเวลานี้ ลาซิโอแพ้คาบ้านต่ออูดิเนเซ่หนึ่งประตูต่อสองเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและเป็นการแพ้สามเกมติดต่อกันและมีการแจ้งว่าซารี่ได้ยื่นซองขาวลาออกจากตำแหน่งไปแล้ว โดยลาออกแต่เพียงผู้เดียวและมีผลในทันที ผลการแข่งขันไม่ใช่สาเหตุเดียวของซารี่แต่เป็นเพราะความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนักกับประธานสโมสร คลาวดิโอ โลดิโตบวกกับลูกทีมไม่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างอีกต่อไป ทำให้อดีตเทรนเนอร์นาโปลีตัดสินใจอำลาก่อนหมดสัญญาในถิ่นซาดิโอโอลิมปิโกอีกหนึ่งปี เวลานี้ลาโซยังไม่มีการยืนยันว่าจะให้มาตุเชลโลคุมทีมชั่วคราวไปจนจบฤดูกาลเลยหรือไม่ ขณะที่โค้ชหลายคนถูกโยงกับตำแหน่งนี้ที่ว่างลงไม่ว่าจะเป็น อีกอร์ ทูดอร์ ลาเฟเล่ ปาลาดิโน และมิโลสลาฟ โคเซ่ เป็นต้น ฟรานเชสโก คาสโซนา เทรนเนอร์นาโปลีเชื่อว่าวิกเตอร์โอซิเมนสมควรได้จุดโทษ และไม่เข้าใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ที่ไม่มีการแทรกแซง นาโปลีบุกแพ้บาร์เซโลนา หนึ่งสาม ในเกมที่สองของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนส์ลีก ส่งผลให้ตกรอบไปด้วยสกอร์รวม สองต่อสี่ อย่างไรก็ตามมีเหตุการณ์ที่คาสโซนาและแฟนๆ ค้างคาใจนั่นคือจังหวะที่ทีมควรได้จุดโทษ มีการเปิดเผยภาพนิ่งที่ค่อนข้างชัดเจน กับจังหวะที่เปาคูบาซี่ผู้เล่นบาร์เซโลนาเหยียบเท้าโอซิเมนเต็มๆในกรอบเขตโทษ ซึ่งนอกจากผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวล์แล้ว ก็ยังไม่มีการแทรกแซงใดๆจากทีมงาน วี เอ อาร์ ดูจากภาพแล้วดูเหมือนจะเป็นจุดโทษ ผมไม่เข้าใจว่าทำไม วี เอ อาร์ ไม่เข้ามาแทรกแซงสถานการณ์แบบนั้น พวกเขาควรได้ใช้เวลาทั้งหมดที่จำเป็นในการตัดสินใจที่ถูกต้อง มันดูเหมือนจะเป็นจุดโทษชัดเจน และนั่นอาจเปลี่ยนโฉมหน้าของเกมได้ นอกจากประเด็นจุดโทษแล้ว เทรนเนอร์ชาวอิตาเลียนที่คุมทีมชาติสโลวาเกีย เตรียมคุมศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ยอมรับว่า นาโปลีกลายเป็นทีมที่เจอปัญหาเวลาเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นในระหว่างเกม เรามีโอกาสที่จะตีเสมอ แต่การเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นในช่วงท้ายเกมทำให้เราเสียรูปทรงของตัวเองไป นี่คือทีมที่เจอปัญหาเวลาเปลี่ยนระบบการเล่น เป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดที่เราไม่มีเวลามากนักในการฝึกซ้อมแนวทางต่างๆ ฟรานเชสโก คาสโซนา เทรนเนอร์นาโปลีติงลูกทีมเล่นผิดพลาดหลายครั้งในเกมแพ้บาร์เซโลนาและตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกในที่สุด นาโปลีตีเสมอบาร์ซ่าในนัดแรก หนึ่งต่อหนึ่ง แต่นัดที่สองโดนบาร์ซ่าเปิดรังทุบ สามหนึ่ง ทำให้ทีมดังแห่งสเปนเป็นฝ่ายเข้ารอบส่วนนาโปลีจอดป้ายเพียงแค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คาสโซนาที่เพิ่งแพ้เป็นเกมแรกในการคุมนาโปลี หก นัดกล่าวว่า เราปล่อยให้พวกเขามีพื้นที่เล่นมากเกินไป เราเสียการครองบอลบ่อยครั้ง และเราก็เริ่มมีทัศนคติที่ไม่ถูกต้องและไม่ได้ป้องกันดีพอ เกมมีหลายช่วงที่แตกต่างกัน เราทำได้ดีในบางครั้งและเกือบเข้ารอบ แต่แน่นอนว่าเมื่อคุณตกรอบก็ต้องหมายความว่ามีบางสิ่งที่ไม่ได้ผล เราเตรียมความพร้อมดีแล้วในการเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่ง แต่เราก็ทำผิดพลาดมากมายเช่นกัน